สวัสดีค่ะ นารีขี่ม้าขาวพยากรณ์ค่ะ วันนี้เรามาดูดวงลัคนาราศีเมถุนประจำเดือนกันยายน 2568 นะคะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มิถุนายนถึง 14 กรกฎาคม และผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 21 พฤษภาคมถึง 21 มิถุนายนนะคะ สามารถที่จะรับฟังได้ทั้งแบบไทยและแบบตะวันตกนะ ไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ฟังไว้เพื่อความบันเทิง ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์กดแชร์และทุกคอมเมนต์ค่ะ กดกระดิ่งกดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ มาดูกันดีกว่า คน เมถุนในเดือนกันยายน 68 นี้จะเป็นอย่างไรบ้าง เรามาระวังพายุที่กำลังจะมาอีกลูกหนึ่งในสิ้นเดือนนี้นะคะ โดยเฉพาะทั้งทางอีสานและก็ทางเหนือนะคะ หกดาบไพ่หกดาบออกมาเลยเตรียมอพยพถิ่นฐานนะคะ ถ้าคุณอยู่แถบที่มันน้ำท่วมอะน้ำท่วม ระวังน้ำท่วมนองสูงนะคะ น้ำท่วมขังนะ เขาบอกว่าถ้าคุณอยู่ในที่ที่มันมีภัยทางน้ำอยู่เตรียมอพยพหรือเตรียมยกของขึ้นที่สูงจะปลอดภัยกว่านะคะ บางครั้งเขาบอกว่าชีวิต ถ้าเราอยู่ตรงนั้นน่ะ แล้วมันมีแต่ปัญหา มันมีแต่อุปสรรคอ่ะ ก็แสดงว่าที่ตรงนั้นน่ะมันอาจจะไม่ถูกโฉลกกับเรา หรือมันทำมาหากินแล้วมันไม่ดี คือฝนฟ้าพายุมันอาจจะแปรปรวน แล้วมันเกิดภัยพิบัติซ้ำๆบ่อยๆเนี่ย เราก็ไม่ควรที่จะอยู่เนาะ ก็โยกย้ายหาทางโยกย้ายไปทำมาหากินถิ่นที่อื่น คือฝีมือความเก่งมันอยู่กับคุณอยู่แล้ว สมองสติปัญญาความสามารถมันเป็นสมบัติของตัวคุณอยู่แล้ว คุณไปอยู่ตรงไหนคุณก็ทำมาหากินได้ เขาบอกว่าคุณน่ะเป็นคนเก่งแหละ แต่ถ้าตรงนั้นน่ะ สถานที่มันไม่เอื้ออำนวยที่จะให้อยู่ ที่จะให้ทำมาหากิน ทำปลูกผักได้สักแป๊บหนึ่ง ทำสวนได้สักแป๊บหนึ่งน้ำก็ท่วม ก็เจ๊งบงอย่างเงี้ย ซ้ำๆอยู่อย่างนั้นนะก็ไม่ควรที่จะอยู่นะคะ ก็โยกย้ายเสีย บางครั้งอ่ะ ปัญหาหลายๆอย่างในชีวิตของคุณเนาะ มันอาจจะไม่ได้แก้ไขได้ด้วยในวินาทีนั้นๆ ในเดือนนั้นๆ บางปัญหาเนี่ย มันอาจจะต้องใช้เวลา เป็นตัวแก้ไขเนาะ อีกปี 2 ปีข้างหน้าปัญหานั้นอ่ะ มันอาจจะคลี่คลายของมันเองได้ ดังนั้น เวลาที่คุณมีปัญหาเยอะๆ อย่าไปแบกมันทุกๆอย่างไว้กับตัว เอามันกองไว้ข้างหน้านะคะเราไม่ได้ทิ้งปัญหาคำว่าวางเนี่ยไม่ได้หมายถึงให้ทิ้งปัญหานะ หมายถึงเอาวางไว้ข้างหน้าแล้วให้คุณค่อยๆพิจารณาลำดับปัญหาของคุณในชีวิตว่าอันไหนมันเร่งด่วนมันสำคัญมันควรจะแก้ได้ก่อนไหมถ้ามันแก้ได้ก่อนค่อยแก้อันนั้น อันไหนเนี่ย มันแก้มันใช้เวลาแก้อีก3 เดือนค่อยแก้ก็ได้อ่ะก็ใกล้ๆก่อนแล้วค่อยไปแก้อีกทีนึงคือเขาเรียกว่าลำดับความสำคัญของปัญหาแล้วค่อยๆแก้บางอย่างมันใช้เวลาเป็นปีๆก็ให้มันคลี่คลายของมันเองก็รอไปก่อนจะได้ไม่ต้องแบกปัญหาทุกอย่างเอาไว้กับตัว เนาะมันจะเครียดซะเปล่าหาเวลาไปพักผ่อนบ้างนะคะหาเวลาไปพักผ่อนบ้าง สุขภาพส่วนหนึ่งเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญ มองว่าหลายๆคนในเดือนนี้คุณมีเกณฑ์จะได้อพยพโยกย้ายถิ่นฐานนะคะไม่ว่าจะจากภัยพิบัติก็ดี จาก การปะทุอาจจะมีการปะทะกันเกิดขึ้นในขอบชายแดนระหว่างไทยกัมพูชาอีกรอบนึงก็ให้ระมัดระวังเนาะก็เตรียมอพยพโยกย้ายได้นะคะ หลายๆคนอาจจะไปถึงต่างถิ่นต่างแดนเลยก็ได้ โอ้ The Emperor มา บางคนรอคอยตำแหน่งอยู่หรือเปล่า หลายๆคนอยู่นิ่งๆอะค่ะรอคอยตำแหน่งอยู่ตำแหน่งใหญ่ด้วย <laughs> บางคนอาจจะเป็นนายพลนายพันนายทหารใหญ่ผู้บริหารระดับใหญ่ หรือรอคอยการไปติดต่อดีลงานกับ องค์กร ต่างประเทศ ก็ได้นะคะ เอาเป็นว่าตำแหน่งหน้าที่การงานของคุณนะแม่หมอมองว่าดีนะมีเกณฑ์จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือมีเกณฑ์หลายๆคนอาจจะได้ กลับเข้ามาในตำแหน่งเดิมถ้าคุณออกจากตำแหน่งตรงนั้นไปนานแล้วคุณอาจจะได้เชื้อเชิญได้รับการทาบทามให้กลับเข้ามาทำงานอีกครั้งก็ได้ ถ้าหลายๆคนรอวีซ่าที่จะไปต่างถิ่นต่างแดนเตรียมแพ็คกระเป๋าได้นะคะมีเกณฑ์จะได้ไปสูง ถ้าคุณทำธุรกิจเกี่ยวกับองค์กรข้ามชาติจะดีสำหรับคุณและถ้าคุณเป็นคนที่ โยกย้ายไปจากถิ่นเกิดของตัวเองอะไปไกลๆเลยเนี่ยจะยิ่งดีกับคุณนะคะไม่เหมาะที่จะอยู่ถิ่นเกิดตัวเองถ้าอยู่ถิ่นเกิดตัวเองมันเหมือนเคราะห์ซ้ำกรรมซัดเยอะนะแม่หมอว่า แฮงแมนเห็นไหม มันติดแงกอะมันติดแงกแม่หมอว่าที่ที่คุณอยู่มันติดแงกแล้วแหละคุณควรจะต้อง โยกย้ายนะคะ บางคนน่ะเจอความกดดัน จากเจ้านายผู้ใหญ่ จากอะไรที่มันสูงๆอ่ะคนบุคคลสูงๆที่มีอำนาจอ่ะกดดันคุณอยู่น่ะ คุณอาจจะ ถ้าคุณอยู่ไม่ได้เขาก็บอกว่าคุณก็ย้ายออกไปค่ะย้ายออกไปไปทำงานที่อื่นก็ได้นะคะหรือไม่งั้นคุณก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับ หัวหน้า ผู้หลักผู้ใหญ่ของคุณให้เยอะๆนะคะนั่นอาจเป็นทางหนึ่งที่จะอยู่ได้แต่แม่หมอว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะได้อพยพโยกย้ายถิ่นฐานไปอยู่ ต่างถิ่นหรือแดนไกลนะคะมีเกณฑ์จะได้ไปทำงานร่วมกับคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนได้นะจุดที่คุณอยู่ตรงนี้มัน มันอยู่ไม่ได้แล้วนะคะมันอยู่ไม่ได้แล้วปัญหาใดๆของคุณน่ะ คุณจะต้องเป็นผู้แก้ไขเองเนาะมันเหมือนไม่มีใครมาแก้ไขปัญหาของคุณได้เนี่ยแฮงแมนน่ะ เขาเรียกว่าอะไรอะบรรลุธรรมด้วยตัวเองอะค่ะ เข้าใจปัญหาเองบางทีปัญหาที่เกิดขึ้นอะมันอาจจะเกิดจากตัวคุณเองเป็นผู้ผูกเงื่อนมันขึ้นมาเองดังนั้นเงื่อนนี้คุณก็ต้องเป็นคนที่จะแกะมันออกมาเองปลดปล่อยตัวคุณเองนะแต่แม่หมอเชื่อว่า ในเดือนนี้ไม่ว่าคุณจะมีปัญหาอะไรเนี่ยคุณจะสามารถ มองเห็นช่องทางอะค่ะในการแก้ไขปัญหานั้นๆได้นะ ด้วยตัวของคุณเองThe World เนี่ยมีสัญญาณการเดินทางไปต่างถิ่นต่างแดนมากมายนะคะอาจจะได้เดินทางไปต่างประเทศร่วมกับญาติพี่น้องของคุณก็ได้ก็แล้วแต่นะคะอาจจะ ไปร่วมกับผู้หลักผู้ใหญ่ของคุณก็ได้ไปทำหน้าที่ไปทำงานอะไรบางอย่างก็ได้นะคะก็เป็นได้Queen of Pentacles แม่หมอว่าเป็นเดือนที่โอกาสใหม่ของคุณน่ะมันกำลังเข้ามาในชีวิตของคุณนะ เป็นเดือนที่คุณจะได้ปลดปล่อยพันธนาการปลดปล่อยความอึดอัดในอดีต แล้วเป็นเดือนที่คุณจะได้ไปเจอ ร่วมวงสังคมเจอผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขาดูมีอำนาจดูมีอำนาจ แล้วอาจจะสนับสนุนคุณนะคะอุปถัมภ์คุณได้ ในเรื่องของเงินเงินทองทองและตำแหน่งหน้าที่การงานได้นะคะพื้นดวงชะตาคุณแม่หมอมองว่าไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็ตามแต่ที่สุดแล้วคุณไม่ตกอับในชีวิตนะ ที่สุดในชีวิตนี้คุณจะเป็นเศรษฐีนี ไม่ว่าจะด้วยกิจการที่คุณทำหรือจากผู้อุปถัมภ์เข้ามาอุปถัมภ์คุณก็แล้วแต่นะคะชีวิตคุณน่ะก่อนหน้านั้นมันมีแต่เรื่องอึดอัดเนาะ มีแต่ อยู่แล้วไม่ได้เป็นตัวของตัวเองอ่ะไม่มีสิทธิ์ไม่มีเสียงไม่มีอะไรทั้งนั้นนะคะอยู่ภายใต้การกดขี่ของผู้คนรอบทิศตลอดเวลา แต่มันอาจจะเป็นอดีตหรือมันกำลังจะเป็นอดีตก็ได้นะคะเพราะในเดือนนี้ของคุณนะแม่หมอมองว่าคุณได้ เปลี่ยนวิถีชีวิตตัวเองอะค่ะ มีคนเข้ามาช่วยเหลืออุปถัมภ์คุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานและเรื่องของการเงินถ้าคุณรู้สึกติดขัดปัญหาลองปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ ใจดีนะผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีที่ดูมีอำนาจหน่อยอาจจะช่วยเหลือหาทางออกให้กับชีวิตคุณได้นะคะ แต่ สำหรับใครที่แบบ เตรียมจะไปต่างถิ่นต่างแดนอ่ะมีเกณฑ์ได้เดินทางนะคะมีเกณฑ์ได้เดินทาง หนึ่งถ้วยใครที่รอคอยความรักอยู่มีไหมเอ่ย หลายๆคนรอคอยความรักรอจนรู้สึกอึดอัดรอนานนานอะรอจนคุณรู้สึกเซ็งเป็ดใช่ไหมโอ้ข่าวดีค่ะมีมาถึง คนรักของคุณน่ะเป็นคนมีอำนาจนะ The Emperor อ่ะแม่บอกว่าเป็นคนมีอำนาจเป็นคนมาจากต่างถิ่น ต่างชาติต่างถิ่นต่างแดน นะเป็นคนที่ขี้จุกขี้จิกขี้หึงขี้หวง พอสมควร คุณจะได้พบรักกับบุคคลคนนี้ แต่ด้วยความมีอำนาจของเขาเยอะๆมันอาจจะทำให้คุณรู้สึก อึดอัดอะอึดอัดและกดดันก็ได้นะถ้าใครที่เป็นคนรักอิสระเสรีอะถ้าคุณมีคู่ลักษณะแบบนี้เข้ามาคุณอาจจะรู้สึกอึดอัดอาจจะรู้สึกไม่ชอบ แต่ถ้าใครหลายๆคนที่รู้สึกว่าโอ้โหสบายสบายขอแค่เขารักฉันและดูแลฉันดีเนี่ยดูแลจริงๆดูแลให้คุณเป็นเศรษฐีนีได้เลยสบายสบายเลย หรือถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณก็ได้เจอผู้หญิงที่เป็นเศรษฐีนีที่เป็นมาดามอะค่ะที่จะมาเปลี่ยนชะตาของคุณได้อะนะคุณจะได้เจอรักคนคนนี้เป็น The Emperor ถ้าไม่ใช่ตัวเขามีตำแหน่งที่ยศใหญ่เขาก็ต้องมีผู้ที่มีอิทธิพลอยู่เบื้องหลังที่ยศใหญ่พอสมควรนะคะที่จะเข้ามาเป็นคนรักของคุณ แต่มันก็เป็นรักที่ทำให้คุณอาจจะรู้สึกอึดอัดกับนิสัยเจ้ากี้เจ้าการเจ้าสั่งการของเขาได้นะคะ ยังไงต่อดีคุณมีเกณฑ์นะคะหลายๆคนมีเกณฑ์โหยได้แต่งงานค่ะว้าว ได้แต่งงานได้แต่งงานค่ะยังไงก็ได้แต่งงาน จะรักหรือไม่รักไม่รู้แหละจะได้แต่ง <laughs> บางทีคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณอยู่ทางธรรมแล้วอ่ะคุณไม่ได้อยากรู้สึกมีคู่อ่ะแต่ในพื้นดวงชะตาคุณจะต้องมีคู่ไง แล้วคู่คนนี้อาจจะเป็นวิบากกรรมสุดท้ายในชีวิตของคุณก็ได้นะสำหรับใครหลายๆคนหลีกหนีไม่พ้นที่จะต้องเข้าสู่ประตูวิวาห์ ส่วนถ้าใครหลายๆคนเนี่ยโหยรอคอยคู่อยู่แล้วค่ะแม่หมอรอมานานแล้วได้ค่ะได้แต่งงานได้สุขสมหวังแหละค่ะ รัก ก็เป็นรักก็เป็นรักที่ดีที่ดีนะคะมีเกณฑ์ได้แต่งงานแต่เขาอาจ จะมีคนเก่าของเขาอยู่ในความสัมพันธ์นะ ซึ่งคนเก่าของเขาถ้าสมมติว่าคุณไปเจอเจ้าสัวรวยๆหรือพวกนายพลนายพันนายอะไรก็แล้วแต่ที่มีผู้กำกับ <laughs> อะไรก็แล้วแต่แหละที่มีอำนาจเยอะๆอ่ะแล้วต้องการเอาคุณเป็นภรรยาคุณก็ยากที่จะหลีกหนีอิทธิพลเขาได้นะอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนตามหน้าไพ่นะมันเล่ามาอย่างนี้เพราะมันขึ้นแฮงแมนอ่ะ หมายความว่าบางทีคุณอาจจะไม่ได้อยากมีคู่แต่คุณถูก บังคับเหรอ ถูกข่มขู่เหรอ ก็มีสิทธิ์เป็นไปได้นะเคสบางคนนะคะอาจจะเป็นอย่างนี้ได้แต่บางคนอาจจะเปล่าไม่ต้องบังคับไม่ต้องข่มขู่นะขอให้เขาไม่รีบมาขอเร็วๆเถอะฉันอยากจะแต่งงานแล้วฉันอยากจะอยู่สุขสบายได้ตามนั้นนะตามพื้นดวงชะตายังไงคู่ของคุณมาจากต่างถิ่นต่างแดนเป็นคนมีอิทธิพลและจะทำให้คุณมีฐานะร่ำรวยนะคะมีเกณฑ์จะได้แต่งงาน จะได้พบรักกันมันเป็นรักที่มันก่อเกิดเองอะรักที่เห็นแล้วมันถูกชะตากันอะค่ะ รักจะไปได้เร็วเนี่ยคู่ของคุณเป็น King of Swords เห็นปะ โหคู่ดุนะคะคู่อาจจะเป็นพวกมาเฟียผู้ที่ทรงอิทธิพลอยู่นะคะ คุณจะได้แต่งงานกับคนลักษณะแบบนี้นะคะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณก็ได้เจอคู่ที่มีอิทธิพลอ่ะมีอำนาจหนุนหลังเยอะอะค่ะ ซึ่งคุณก็อาจจะต้องเป็นผู้ที่ฟังเขา <laughs> นะผู้ที่ฟังเขา ในตัวของคุณเองถ้าคนสำหรับไม่ได้ต้องการคู่คุณก็จะได้ไปเกี่ยวข้องนะคะไปเจอกับคนที่มีอิทธิพลนี้อาจจะไม่ใช่เฉพาะตัวคุณเองนะคะอาจจะรวมถึงคนในครอบครัวคุณนะคะที่จะไปเกี่ยวข้องกับคนเหล่านั้นแล้วผันชะตาไปสู่ความมั่งคั่งร่ำรวยได้นะคะ ถ้าการงานของคุณน่ะ อึดอัด กับเจ้านายผู้ใหญ่ที่กดดันของคุณอยู่นะคะบางคนก็บอกว่า ลาพักร้อนดีไหมไปพักผ่อนสักเดือนนึง15 วันก็แล้วแต่นะให้รู้สึกว่ามันผ่อนคลายให้รู้สึกว่ามันสบายใจขึ้นแล้วค่อยกลับมาทำงานใหม่เนาะแล้วก็ลองปรับที่อารมณ์ของคุณดูบางทีอารมณ์คุณก็แรงนะคะแรงพอๆกันแรงไม่แพ้กันนะคะ ตรงด้วยอาจจะเป็นคนที่พูดตรงด้วยซึ่งมันอาจจะเป็นอุปสรรคในการทำงานคือมันสร้างอริศัตรูได้ง่าย บางครั้งคุณก็ลองปรับตรงนี้ดูเนาะ แต่มันก็เป็นเกณฑ์ที่ดีนะเพราะว่าดูสิ ความสมหวังในการแต่งงานมันก็เกิดขึ้นอ่ะการที่คุณจะได้เจอผู้ที่มีสีหรือผู้ที่มีตำแหน่ง หรือผู้ที่มียศศักดิ์สูงๆอ่ะคุณก็มีสิทธิ์ได้คนเล่นการเมืองคุณก็มีสิทธิ์ที่จะได้ตำแหน่งหรือถ้าคุณออกไปแล้วคุณก็มีสิทธิ์ที่จะได้กลับเข้ามาในตำแหน่งอีกครั้งหนึ่งได้อะค่ะมีเกณฑ์ได้เจรจาการเจรจากับ ธุรกิจที่เป็นต่างชาติจะประสบความสำเร็จนะคะจะประสบความสำเร็จนะหุย The Empress อะไรของคุณก้อน <laughs> โอ้ยดวงชะตาแบบ จะมีผู้ใหญ่หนุนนำมีผู้มียศถาบรรดาศักดิ์หนุนนำไม่ว่าจะเป็นตัวคุณหรือบุคคลในครอบครัวของคุณนะมีเกณฑ์จะได้เลื่อนฐานะยศถาบรรดาศักดิ์ไปสู่ความเป็น คุณชายคุณหญิงคุณนายท่านผู้หญิงก็แล้วแต่ หรือไม่อย่างนั้นคุณก็จะได้ไปเจอผู้สูงศักดิ์ต้องไปเกี่ยวข้องอะค่ะต้องไปเกี่ยวข้องกับคนระดับสูงๆหรือคนแวดวงทางการเมืองการปกครองก็แล้วแต่นะหรือไม่ก็คนต่างชาติที่มียศสูงๆอะค่ะมีหน้าที่การงานที่โดดเด่นมากๆนะคุณมีเกณฑ์จะได้เป็นเศรษฐีนีรวยรวยนะคะ แต่อย่างที่บอกว่าคู่ถ้าเป็นคู่อะถ้าเป็นคู่ที่คุณฝืนใจจะต้องแต่งนะ ทำไมจะต้องฝืนใจนะเพราะมันสี่ไม้เท้ากับแฮงแมนอะ มีเปอร์เซ็นต์หลายๆคนอาจจะฝืนใจแต่งแต่แต่งแล้วคุณรวยรวยอะ รวยอะค่ะรวยมากๆด้วยเป็นเศรษฐีมีอิทธิพลด้วยนะคะมีอิทธิพลมากด้วย หรือไม่ตัวคุณเองอะก็อย่างที่บอก อาจจะได้ไปเจอกับผู้สูงศักดิ์แล้วอาจจะต้องไปร่วมงานหรืออะไรกับเขาไปช่วยเหลืออะไรกับเขาก็ได้นะอย่างที่บอกว่าสี่ไม้เท้าขึ้นอาจจะไปพร้อมกับครอบครัวคุณก็ได้นะคะคนในครอบครัวก็ได้ ความสุขความสำเร็จความสมหวังจะมีมาในเดือนนี้นะคะจะมีมาในเดือนนี้ไพ่เนี่ยไม่ได้มีตัวเสียมากมายนะนอกจากแฮงแมนคืออาจจะมีความกดดันจากคนที่มีอิทธิพลเหนือคุณอาจจะมีอะไรที่คุณรู้สึกมันรู้สึกไม่อ่ะฉันรู้สึกไม่ได้ต้องการแต่ชะตามันพาไปให้มีตรงนั้นนะคะก็จำจะต้องมีเนาะ Queen of Swords ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ยมีเกณฑ์จะได้ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะนะ ถ้าคุณมีคู่ก็จะเป็นคู่ที่แบบขิงก็ราคาก็แรงนะคะยังไงยังไงก็ประคับประคองในเรื่องของอารมณ์ความเป็นคู่เนาะ แล้วมันก็จะอยู่กันได้นะคะ To love เด่นเด่นจังเลยเด่นในเรื่องของความรักมากเลยอ่ะ มันขึ้นอยู่แต่ความรักอย่างเดียวเลยคนคนนี้เป็นคู่ twin flame ของคุณนะคะเป็นคู่ twin flame ของคุณยังไงต่อให้คุณอยากแต่งหรือไม่อยากแต่งคุณก็จะต้องได้แต่งงานได้เข้าสู่ประตูวิวาห์เพราะเขาเป็นคู่อาจจะเป็นคู่ที่คุณอาจจะมาล้างกรรมเพื่อให้ตัวคุณเองได้บรรลุทางธรรมก็ได้นะเขาเรียกว่ามารไม่มีบารมีไม่เกิดมารคนนี้อาจจะเป็นมาในรูปของคู่ครองคุณก็ได้ นะที่จะมาทำให้คุณนะบรรลุทางธรรมได้ก็ได้นะคะ เอาเป็นว่าความรักมีเข้ามาเลยค่ะยังไงก็ได้แต่งนะหลายๆคนมีเกณฑ์จะได้อสังหาหรือถ้าคุณกำลังจะสร้างบ้านทำอะไรอยู่แล้วมันมีแต่จุกมีแต่จิกมีแต่อะไรก็ไม่รู้อ่ะแม่หมอมองว่า ในเดือนตีเป็นเดือน2เดือนอะ บ้านของคุณน่าจะเสร็จเรียบร้อยอะค่ะ นะคะ คนที่เข้ามาเป็นคู่ของคุณอะเป็นคนที่มีอำนาจ ที่จะบงการที่จะอะไรได้เยอะนะถ้าคุณมีปัญหาอะไรเนี่ยแม่หมอมองว่า คนคนนี้ อาจจะเข้ามาไกล่เกลี่ยปัญหาในชีวิตของคุณได้ด้วยนะ เขาเรียกว่าเข้ามาอุปถัมภ์คุณนะคะ ห้าไม้เท้าเหรอ อย่างที่บอกนะส่วนหนึ่งนะ ในความเป็นคู่ครองของคุณหรือกับเจ้านายผู้ใหญ่ของคุณน่ะคุณต้องลดอารมณ์ให้เยอะๆนะไม่อย่างนั้นมันจะเป็นคู่กัดกันอะ ทะเลาะกันตลอดเวลาผิดใจกันตลอดเวลามันนำไปสู่ความเครียดความอึดอัดและความอึมครึมได้เนาะ ดังนั้นอาจจะต้องลดอัตราลดทิฐิตัวคุณเองละกันเนาะถ้าคุณเจอคู่ลักษณะที่มีอำนาจแบบนี้นะเหนือคุณอยู่เนี่ย มีอิทธิพลเยอะคุณก็อย่าไปขัดแย้งอย่าไปอะไรกับเขาเยอะละกันเนาะ อีกส่วนหนึ่งเขาบอกว่าถ้าคุณที่อยู่ตามขอบชายแดน ก็ให้ระมัดระวังการปะทะกันในพื้นที่ของคุณหรือตามชายแดนก็คุณก็แล้วแต่นะจะมีการตะลุมบอลกันเกิดขึ้นก็ให้ระมัดระวังด้วยนะคะเนี่ยเขาก็เตือนมาว่าอย่าไปร่วมแจมหรือว่าอะไรอะค่ะ หนึ่งไม้เท้ามีเกณฑ์จะได้เริ่มธุรกิจใหม่ หรือมีเกณฑ์จะได้ขยับขยายธุรกิจใหม่นะคะ ด้วยอาจจะมีคนมาอุปถัมภ์อย่างที่บอกมีคนมาอุปถัมภ์ มาแนะนำคุณในเรื่องของกิจการงานนะคะให้มันมีความเจริญก้าวหน้าหรือขยับขยายสาขามากขึ้นบางครั้งอ่ะ ธุรกิจที่คุณทำมันนำไปสู่ความเป็นเศรษฐีได้สบายๆในวันข้างหน้านะคะ ต่อสิเจ็ดดาบเจ็ดดาบระวังคนระวังคน ระวังคนอิจฉาระวังคนแทงข้างหลังนะคะระวังคนคิดไม่ซื่อกับคุณนะส่วนหนึ่งก็คือ อย่าไว้ใจ อย่าไว้ใจใครจนมากจนเกินไปนะคะเพราะบางทีคนที่คุณรักอ่ะ อาจจะเป็นคนที่แทงข้างหลังคุณเองเนาะ ก็รู้ไว้แล้วก็ระมัดระวังตัวไว้นะคะ อย่าไปเชื่อใครอะไรเยอะ บางครั้งหลายๆคนนะ คู่ของคุณเขาอาจจะโกหกคุณว่าไม่มีคู่ แต่จริงๆเขาอาจจะมีคู่อยู่ก็ได้นะ ถ้าคุณกลัวผิดศีลคุณก็ไปสืบเรื่องราวของเขาให้มันถ้วนถี่ก่อนนะคะ ก่อนที่จะตัดสินใจอะไร แต่ถ้าคุณเป็นเจอผู้ที่มีอิทธิพล เขาบังคับแต่งอ่ะ มันก็ต้องแต่งนะคะ <laughs> มันก็ต้องแต่ง ถ้ามันเป็นพื้นดวงแบบนี้เพื่อความปลอดภัยเอาง่ายๆอ่ะ ถ้าเขามีอิทธิพลถึงขั้นจะข่มขู่คุณได้เนี่ย ก็ยอมไปเถอะนะ เพื่อความปลอดภัย แต่ถ้าดวงนี้คุณไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของความรัก ก็ให้ระมัดระวังคนข้างกายคุณ คนที่คุณจะเครือญาติคุณ คนรักคุณหรือใครก็แล้วแต่ระวังการลอบแทงข้างหลังคุณนะคะ จะเจ้านายลูกน้องบริวารได้หมด ให้ระมัดระวังตรงนั้นนะคะ Queen of Cup นะ ระวังเรื่องน้ำนะ สิ่งที่คุณรอคอย สิ่งที่คุณรอคอยที่สุดแล้วเนี่ย มันจะสมดังใจหวังแล้วป้า เดอะซันปิดท้ายเลย เห็นปะ เขาบอกว่า <laughs> อย่างที่แม่หมอบอกมา คู่คนนี้หรือศัตรูคนนี้ของคุณก็แล้วแต่น่ะ เป็นคนที่จะมาทำให้คุณที่สุดแล้วอะบรรลุทางธรรมได้ หรือเข้าสู่ทางธรรมเลยก็ได้ ในชีวิตนี้ของคุณ ถ้าคุณจะวาสนาของคุณนะ จะมียศศักดิ์สูง สูงถึงในจุดที่คุณรู้สึกว่าคุณเคยอธิษฐานขอเอาไว้ จะมีความร่ำรวยมั่งคั่งถึงจุดที่คุณ เคยขอเอาไว้ แล้วที่สุดแล้วอ่ะ คุณจะเข้าสู่ทางธรรม คุณจะวางทุกสิ่งและเข้าสู่ทางธรรม มันอาจจะเป็นพื้นดวงของคุณน่ะ บางทีคุณอาจจะมีคู่ที่เป็นวิบากกรรม คู่ที่มันทำให้คุณสุดท้ายแล้วคุณต้องวางทุกอย่างนะไม่เอาอะไรทั้งนั้นละ ฉันเข้าสู่ทางธรรมจะดีกว่า หรือหลายๆคนนะ คุณอาจจะไปเจอคนรักที่มันมีอิทธิพลเยอะๆอ่ะ แล้วคุณหนีเขาไม่พ้นน่ะ ถ้าคุณจะหนีเขาพ้นน่ะ มันมีทางเดียวคือคุณต้องบวช แล้วอาจจะรอดได้ มันจะเป็นลักษณะแบบนั้นนะ ก็ไม่รู้นะ ดวงชะตาใคร ดวงชะตาหลายๆคนอาจจะเป็นอย่างนี้ แต่ถ้าใครที่รู้สึกว่า เบื่อเบื่อกับชีวิตอ่ะ คุณสามารถที่จะเข้าสู่ทางธรรมได้นะคะ ถ้าคุณเข้าสู่ทางธรรมคุณก็มีเกณฑ์ได้ บรรลุโสดาบัน แต่ก่อนจะบรรลุโสดาบันหรือเข้าสู่ทางธรรมอ่ะ คุณจะได้เจอคนที่มีชื่อเสียงนะ ตัวคุณเองจะมีเกณฑ์ได้ยศถาบรรดาศักดิ์ มีความเจริญรุ่งเรือง มีคนนับหน้าถือตาคุณ จะจากธุรกิจที่คุณทำ จะจากคนที่มาอุปถัมภ์คุณ หรือจากคนในเครือญาติของคุณที่อุปถัมภ์คุณก็แล้วแต่ หรือจากคู่ครองของคุณก็แล้วแต่ ในภายภาคหน้าเนี่ย คุณจะเป็นคนที่เจริญรุ่งเรือง มียศศักดิ์นะคะ มีหน้ามีตาในสังคม เนาะ สภาวะจิตเขาบอกว่าเวลาที่คุณเจอปัญหาอะไรก็ตาม ไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาอะไรก็ตามนะ ในวันข้างหน้าให้นิ่งๆเข้าเอาไว้ สวดมนต์ค่ะ ทำสมาธิ แล้วปัญหานั้นอ่ะคือมันใช้เวลานะแม่หมอเชื่อว่าปัญหาที่จะเข้ามามันจะใช้เวลายาวนานมันจึงจะคลี่คลายออกไปอย่างนั้นก็ต้อง 3-4 ปีบางคนอาจจะ 7-8 ปีก็แล้วแต่โดยหน้าที่คุณก็อาจจะต้องมีหน้าที่อะไรที่เราต้องทำบางอย่างด้วย แต่ที่สุดแล้วเนี่ยคุณจะหลุดพ้นจากปัญหาเหล่านี้ได้ ในช่วงที่เกิดปัญหาให้คุณพยายาม นิ่งเข้าไว้นะคะอยู่ทางธรรมเข้าไว้นะคะปัญหาทุกอย่างมันจะคลี่คลายได้เนาะ เอาเป็นว่าในเรื่องของคู่ครองความรักเด่นก็จริงแต่ดูจะเป็นความเด่นแบบเหมือนเป็นคู่วิบากกรรมอะค่ะคู่ที่จะมาทำให้คุณที่สุดแล้วเลือกที่จะบรรลุทางธรรมแหละ แต่ก่อนหน้านั้นอย่างที่บอกนะคุณจะได้ชื่อเสียงได้ยศศักดิ์ได้เงินทองโดยเฉพาะในเดือนกันยาตุลานี้แม่หมอว่าอาจจะมีจรเข้ามาหาคุณได้เต็มๆตรงนี้เนาะถ้าคุณได้เจอผู้สูงศักดิ์เขาก็อาจจะมาช่วยเหลืออุปถัมภ์ในเรื่องของการงานการเงินคุณได้ อ่ะยังไงเสียก็เตรียมตัวค่ะเตรียมตัว ขึ้นบ้านใหม่เตรียมตัวงานแต่งงานเตรียมตัวรับงานใหม่นะคะแล้วก็ลุยไปกับชีวิตนะยังไงยังไงก็ยิ้มรับกับความเจริญรุ่งเรืองความมั่งคั่งความที่จะได้เป็นคุณนายความที่จะได้เป็น คุณชายอ่ะความที่จะได้เป็นเศรษฐีหน้าใหม่นะคะ อ่ะก็ยินดีกับคุณตามนี้ละกัน ใจเย็นๆนะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นระงับอารมณ์ตัวเองไว้นะคะเพราะอารมณ์คุณร้อนและแรงอยู่พอสมควรเนาะอ่ะขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ